มีใกล้สองตัว
A に敵がいる。
เอาแม่งก่อนเลยเดินยัดเลยเนี่ย
เอาเลยเหรอ
มีตัวชัตติ้งสองตัวเลยเฮ้ยเยอะจัง
เดินกลับพี่พี่มาเร็วพี่มาเร็ววิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเร็วเซโร่เซโร่พี่กูพี่กูพี่กูพี่
เดี๋ยววิ่งตามวิ่งตาม ไม่ได้อยู่
ดีสองตัว
สมมติบ้านหน่อยเร็ว
スモーク出すよ。
ชิบหายแล้วพี่อยู่ในไซต์คนเดียวด้วย พี่ผมโลนะ
อะไรพี่
เจ็ดมึงเก็บเสียงให้กูหน่อยก็ได้มั้ง
โอ้โหจะตายอีกชิบหายละ
ตัวนึงกับผม
残り1名、最後の1人だ。
เราเปิดนิดนึง
อุ้ยไอ้บ้าไอ้นี่มันไม่ยอม
ไหวอ่ะ
ด้านเหรอ
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
มันมีลูกสองเหรอไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวดิจะเข้ากันแล้วเหรอ
เฮ้ย
โอ้ย
索敵する。
ชกกัน
อะไรบ้างเนี่ย
お別れね。
ショックダーツだ。
ใกล้ใกล้ใกล้
หนักไม่มีเนาะไม่มีหรอกเนาะ
อันนี้ออนช็อตกันอ่ะ
ยังจะเข้าจริงๆเหรอ
เอาไม่ได้เข้าได้นีออนช็อตกันผมมา
เอาปืนไหม
消え
ซ้ายขวาตัวนึงพี่
残り1名。 A でキャリアダウン。
แผ่นนะแผ่นสแกนวีเนี่ย
โอ้ยจะเล่นคนเดียวเลยหรือเปล่าไปโซโล่นะ
9 0 9 0
โอ้ยนัดหนึ่งเจ็บเลยวะ
น่าผมมาก
スモーク行くよ。
สัตว์เยอะ
目を奪う。バ
A に敵がいる。やられたと思った。
A でキャリアダウン。視界を奪う。
まだまだこれから。
恐れるがいい。
พี่จอนได้อยู่บีนีออนนะ
เคเว่นตัว
あと30秒。敵残り1名。
โอ้ย80 80 80 80โอ้ย ได้
敵を
12。
สแกน
จอยไม่ได้อยู่
สามตัวพี่หนึ่งสองสาม
เฮ้ยใช่ไหม
กลางเอ้ย market น่าจะอีกสองตัว นีออนไม่เจอ market เต็มที่สองตัว นีออนใน site นีออนใน site
มาไฟ
虫けらね。
market วิ่งไปไหม อุ้ยไม่โดน
残り1名。
บ้าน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  เป็นพี่บีม Cypher low โอเค
เก็บแล้ว
อยู่สุด
A に敵がいる。
เฮ้ย อย่ายืนบังกูอยู่นั่นแหละ
目を奪う。
ยืนบังกูอยู่นั่นแหละ
恐れるがいい。
สองตัว
อยู่กับมาไอ้ตัวนึงไอ้ ตรงนี้ตัว สองตัวเลย พี่ทำได้ เฮ้ย
อุ้ย120
เฮ้ยเฮ้ยนีออน
เฮ้ยมันไปไหนอ่ะ
โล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  heaven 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 เออ
がっかりね。
โอ้ยผม เช็คกูได้แล้วหนึ่งคิวเลน่าอุบาทไหมละมึง เฮ้ยใครยิง
目を奪う。
เมนตัวหนึ่งพี่
ไม่โดนไม่โดน
อะไร
ドローン展開。
สองตัวสองตัวพี่ชูสู้
อุ้ย
残り1名。中央でキャリアダウン。
ตัวนั้นอะอยู่ตรงนี้พี่
視界を奪う。
อุ้ยในสมอง
เอามันออกมาเหรอ
มันอยู่ในสมอง
กิโก้เอเมน
อุ้ยออกมาแล้วนะ
คิวจอยเอ
จะไปเอเหรอใช่ไหม
เดี๋ยวจะเข้าได้ สองตัวสองตัวเอง
目を奪うわ。残念。
โอ้โห
ไซเฟอร์ไซเฟอร์ปาดปาดชึบ ไซเฟอร์เนาะ
あと30秒。最後の一人だ。 A でキャリアダウン。さよなら。
ใช่ค่ะ
あと10秒。
ทีพี่เดินเป็นเม็ดเม็ดเม็ดตลอด
恐れるがいい。
ไปดิ
チャージ切れ。
スモーク行くよ。
狩りの時間よ。
โอ้ย
索敵する。
โอ้โหของเยอะจัดเลย
A でキャリアダウン。
ขอตักตัวพี่บีม
อีกตัวนึงอยู่เอ
market ตัวหนึ่งพี่ market ตัวหนึ่ง market ตัวหนึ่งมาเลย
残り1名。
สุดท้ายไม่อยู่ใน B หรอกไม่ได้อยู่ A ไหมแผนแบบมั่นใจไม่เล่น main
อยู่นี่เอวผม
เอา
มีเสียง B ตัวหนึ่งสองตัว
เฮ้ย อาจจะกลับได้แต่เจดัน A หรือเปล่า
เหมือนจะไม่กลับ เก็บ op อยู่ เฮ้ย อยู่หน้าควันละ smoke ละ
แล้วมันสวย
อยู่หน้า main
แต่ก็มี
เหมือนจะเดินกลับนะพี่ พอแล้วมั้งใส่เพื่อดูกล้องนี้ใส่เพื่อดูกล้องให้เพื่อนหน่อย
เอ๊ะมันโดดลงมิดตัวหนึ่งปะล็อกตัวหนึ่ง
มามามา
あと30秒。
เข้าแล้ว site สองตัว
สามตัวสามตัว
มันมีตัวหนึงอยู่กลางนี่
โอ้87เกโก้นัดเดียวเลยตายเลย
残り1名。スパイクを設置。
Heaven heaven heaven
Heaven
ชิวชิวชิว
มึงต้องทำให้ได้นะ
มึงต้องเบรกไอ้เซเฟอร์ต้องเบรกสวยเบรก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 สมาวเดี๋ยวมันโดดโง่
นานกูเซฟถูกไทยด้วยจดจวนๆแหละ free kill เข้าไหม
smoke mid หรอ
ยังมันยังโฮ B main อยู่ใช่ใช่มัน smoke mid
เดิน mid ตัวไม่เขียนบอก
นี่มา mid มันไป mid
เออมันวิ่งใส่อ่ะสามตัวเลย
終わり。
เฮ้ย
อุ้ยไม่โดน
最後の一人だ。
Gekko 80 Gekko 80พี่โอ้ปิดประตูด้วย
スパイクを設置。
เฮ้ย
โอ้ยอุ้ย
โอ้ยโลคู่ แต่มี ulti คู่ มีสแกน มีของทุกอย่าง เมนตัว กับข้างใต้ตัว
โคตายก่อนเกิดไม่ได้
อุ้ย โอ้ยเจ็ดนัดด้วยเจ็ดนัดด้วยเจ็ดนัด ผม80นะตอนเนี้ย โอ้ไม่กระโดดจากไกลเลย เอ
มองไม่ได้
อยู่เอเมนตัวนึง
กลางตัวพี่
มันเดินช็อตแล้วพี่มองไม่เห็น
มัน smoke short พี่ เขา short เขา short short ลืมอ่ะ
โอ้ย
目を
やられたと思った。
พอช็อต
โอ้ยมี mid อีกกี่ตัวเนี่ยมีคือจอยดัก
視界を奪う。
โอ้ยไม่โดนเจ็ดตัว
A でキャリアダウン。最後の一人だ。
โอ้ยพ่อมึงกูต้องเล่นยังไงเนี่ย
มันอ้อมมา ถ้ามันจะอ้อม
โอ้โห
เอ็นที
มี bomb drop A
เป็นตัว ไม่เหลือนะ
มันปิด mid นะระวัง short
อาจจะให้คิวจอยเดิน top mid ตัว
เทคโก้อยู่ A main
top mid mid link แล้วก็ A mid แล้วก็ mid
เข้าแล้วเข้าแล้ว พี่ลองในควันนะ
เฮ้ย mid link mid link เดิน
ได้
今度はこっちの番だよ。
目を奪う。
โอ้ยยิงไม่โดน
視界を奪う。恐れるがいい。最後の一人だ。
สองตัวแล้วสองตัว
スモーク出すよ。
มีลูกยัง
โอ้ควันแม่งไม่หมดสักทาง
索敵する。
เอแล้ว
โอ้เฮ้ยตัวนั้น
มิดก็อาจจะเป็นไปได้
ดู mid ให้
จอยบอดตั้งพี่พีกได้ปะ โอ้โหมึงมาจากไกล เยอะ
อุ้ยพี่มันตามพี่ไอ้เหี้ย ถอยไม่ทัน
最後の一人だ。
จบครับ
บีจี
จีจี
อ๋ออ๋อ
โหมีแต่คนโหด
アタッカーの。